เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงหัวใจแกร่งคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับคุณหญิงแมงมุมหรือว่าหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลที่สู้กับอาการป่วยเป็นโรค SLE ครับหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองรวมถึงอาการป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบทำให้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งและเป็นคุ้นเคยกับภาพที่ใครหลายคนเนี่ยคุ้นตานั่นก็คือภาพที่นายพลดอลลาร์นะครับหรือว่าเสธ.ดอลลาร์สามีของคุณหญิงแมงมุมเนี่ยก็คอยดูแลอยู่เคียงข้างภรรยานะครับพาคุณหญิงแมงมุมไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยความสดใสและก็ดูแลอยู่ข้างๆพร้อมอัปเดตเกี่ยวกับอาการป่วยให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับ ล่าสุดนะครับในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณหญิงแมงมุมนะฮะได้เผยเรื่องน่ายินดีว่าตื่นเต้นจังที่จะได้กลับไปทำงานอีกครั้งแม้กระทั่งตาบอดขอบคุณพี่โน้ตที่เชื่อใจและขอบคุณพี่โบ๊ทที่พร้อมจะลุยไปด้วยกันหวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ